สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์ นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านจะมานำเสนอสูตรเด่นบนล่างสามตัวนะคะ บนล่างสามตัวเป็นอย่างไรคะ สูตรนี้กำลังมาแรงแซงทุกโค้งแซงทุกสูตรเลยนะ บอกเลยว่าแซงทุกสูตรนะคะ ทุกท่านนะ สำหรับบนล่างสูตรนี้ชุดนี้นะคะ เห็นไหมคะ เป็นอะไรที่สุดยอดมาก อ่า เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะคะ ทุกท่านนะ สูตรนี้กำลังไปได้สวยไปได้ดี มีความสุขนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ดิฉันได้ยกสูตรใหม่ด้วยนะคะ ได้ยกชุดใหม่สูตรใหม่ก็คือ สูตรวิ่งบนล่างตัวเดียวนะคะ ได้ยกชุดใหม่คือสูตรวิ่งบนล่างตัวเดียว สองสูตร นะคะ เราจะเอามาผสมกันดูนะคะสำหรับสูตรนั้นเนาะ ก่อนอื่นนะคะก่อนอื่นดิฉันขออนุญาตฝากคำเตือนตามกฎกติกามารยาทในช่อง YouTube กันก่อนนะคะหรือเพจใน Facebook กันด้วยนะคะ ทุกท่านนะคำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ สถิติและสูตรที่ดิฉันทำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกทุกท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะนำไปใช้กันนะคะ ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ จากช่องรวยทรัพย์นับล้าน ฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ อ่า ชุดนี้กำลังมาแรงแล้วแซงทุกโค้งด้วยบอกเลยนะคะสำหรับสูตรนี้ ท่านใดที่ไม่ได้ดูนี้ถือว่าพลาดมากเลยนะคะ เพราะว่าเขากำลังเดินดี ถ้าได้เดินดีแล้วทุกท่านต้อง เก็บไว้นะคะ แชร์เก็บไว้แล้วท่านก็ มีเวลาได้นั่งทำเล่นๆดูนะคะ ว่าเขาไปในทิศทางใดบ้าง ดิฉันก็ทำย้อนหลังให้ดูนะ พยายามทำย้อนหลังให้ดูทุกรอบนะคะ จะได้เห็นทิศทางการเดินของสูตร อ่ะ มาลุยกันดูสำหรับชุดนี้นะคะ ดิฉันจะทำย้อนหลังให้ดูสองงวดนะ แล้วรอบดีเดย์คืองวดนี้เลย สูตรนี้ใช้หน่วยบนคูณสอง หลักหน่วยบนคูณสองทั้งหมดเลยนะคะ อันดับแรก บวกสิบล่าง หน่วยบนคูณสองบวกสิบล่างได้ละเท่าไหร่ไปบวกรหัสสองสาม ส่วนสูตรที่สองนะคะ หน่วยบนคูณสองเลยนะคะ วางแล้วก็ไปบวกรหัสสองสามเช่นกัน สูตรนี้เคยเป็นสูตรแม่ลูกกันนะคะ ทุกท่านนะ เป็นสูตรที่เราจับตามองและใช้มานานแสนนานแล้วด้วยนะคะสำหรับชุดนี้ อ่ะไปเลยค่ะ เรามาดูกัน ไม่ได้ไปเลยค่ะทำอยู่ตรงนี้แหละสอง สองเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบได้ศูนย์นะคะ หน่วยล่าง ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสามเป็นห้า ได้ศูนย์ได้สองและได้ห้านะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนสูตรที่สองนะคะ หน่วยบนคูณสอง สอง สองเป็นสี่ค่ะ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า ทีนี้เข้าไหมคะ ตรงกันไหมไม่ตรงนะคะ พอไม่ตรงเราจะต้อง จับวางทั้งหมดก็คือเลขศูนย์ เลขสอง เลขห้า เลขสี่ เลขหก และเลขเก้านะคะ ศูนย์ สอง ห้า สี่ หก แล้วก็เก้าค่ะ รอบนี้ตัวเลขใน วิ่ง เป็นยังไงคะ ในเลขวิ่งเดี๋ยวเราค่อย มาดูกันเนาะ เลขวิ่งบนล่างตัวเดียวนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ศูนย์ สอง ห้า สี่ หก เก้า ศูนย์ สอง ห้า สี่ หก เก้า รอบที่ออก สอง ศูนย์ สอง สูตรนี้ได้วิ่งสอง <coughs> อีกสูตรหนึ่งได้วิ่งศูนย์นะคะ อ่า ซึ่งมาชนตรงนี้แค่นั้นเอง ศูนย์กับสอง นอกนั้นไม่ชนเลย เรามาดูกัน <coughs> งวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกสิบหกรางวัลที่หนึ่งออกเจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สอง เลขที่ออกก็คือสองศูนย์สอง สองตัวล่างออกหกหก เป็นไงคะรอบนี้ ผลปรากฏว่าสองกับศูนย์นี่มาเลย มาเต็มอัตราศึกเลยนะคะทุกท่านเนี่ย ศูนย์นี้ถูกหกนี่ออกหกหกล่าง ศูนย์นี้ถูกศูนย์กับสอง ออกสองศูนย์สองบน แต่ละสูตรเป็นตัวของตัวเองไปหมดนะคะแต่ละสูตรไปเป็นตัวของตัวเองกันซะหมดเลยนะคะรอบนี้ ก็ สุดยอดนะคะสุดยอดเลย ไม่ตรง แต่สามารถเป็นคู่เป็นควงกันได้ไปหมดเลย เจ๋งไหมล่ะ อ่ะไปต่อสิคะรออะไร ไปดูหนึ่งตุลาไปใช้สิบหกตุลาคมนะคะ สูตรที่หนึ่งสองสองเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบโอ้ตัวเดียวกันทั้งหมดทั้งมวลเลยโอ้โหได้ศูนย์ค่ะ ศูนย์ไปบวกสองได้สองค่ะสองบวกห้า สองบวกสามเป็นห้า ได้ศูนย์ได้สองและก็ได้ห้านะคะ ทีนี้มาดูกันในส่วนสูตรที่สองหน่วยบนคูณสอง หนึ่ง สอง สองเป็นสี่ สี่วางเลย สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสามเป็น เก้าค่ะ อ่ะ ชนไหมคะ ไม่ชนกันอีกแล้ว เราก็จะได้เลขตัวเดิมก็คือ ศูนย์ สอง ห้า สี่ หก และก็เก้านะคะ เราไปดูผลที่ออกนะคะ ผลตัวเลขที่ออกในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกสิบหก รางวัลที่หนึ่งออก เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก สี่ สี่ หก สองตัวล่างออก สี่ สี่ เฮ้อ รอบนี้ทุกท่าน สี่ สี่ หก กับ สี่ สี่ สูตรนี้ สี่ มา หก มา สี่ สี่ หก สี่ สี่ ส่วนสูตรนี้หลุดเลย อ่ะ มาเน้นให้เขาหน่อย สูตรที่หนึ่งหลุดนะคะ สูตรที่สองเข้าสามตัวบน แล้วก็สองตัวล่าง นี่ดูสิ เข้าเฉพาะสูตรนี้ สูตรที่หนึ่งไม่ได้เลยนะคะ ไม่เข้าเลย สูตรที่หนึ่งหลุดนะคะ รอบนี้นะ อ่า ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมไปใช้วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ หน่วยบนคูณสองค่ะ ดูรอบดีเดย์เลยนะคะ ทุกท่านนะ เห็นตัวเลขเข้าแล้วเป็นไงคะ มีความสุขไหม แฮปปี้นะคะ มาดูค่ะ สอง หก สิบสอง สองบวกสี่เป็นหก หกไปบวกสองรหัสสองนะคะ หกบวกสองได้แปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง สูตรที่สองนะคะ สอง หก สิบสอง วางเลย สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด อ่า ไม่ตรงกันอีกแล้วทุกท่านค่ะ ไม่ตรงกันอีกแล้ว เราจะทำจะได้จะได้จะได้ <laughs> อ่ะ ตัดไม่ได้ได้หก ได้แปด ได้หนึ่ง ได้สอง ได้สี่ และได้เจ็ด นี่คือสูตรเด่นบนล่างนะคะ สามตัวมาตัวนะคะ ทุกท่านนะ อ่า สามตัวมาตัว แล้ว <coughs> ตัวเลขวิ่งของเราในสองสูตรนะ วิ่งบนล่างตัวเดียวนะคะ เรามาดูนะ สูตรที่ออกสองศูนย์สองนี่นะคะ สูตรนี้วิ่งบนล่างตัวเดียวนะคะ เดินมาดีมาก หกงวดติดนะคะ นี่สูตรที่หนึ่งเอ่องวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะ แปดออกเจ็ดแปดสองหกเจ็ดเข้าบน สูตรที่ไอ้งวดที่สองต่อมาได้วิ่งสี่ ได้สี่เจ็ดแปดเก้าหนึ่งเลขที่ออกนะคะสี่มาร้อยบน หนึ่งกันยานะคะ ได้วิ่งหนึ่ง สามตัวบนคือแปดหนึ่งสอง สองตัวล่างออกสี่หก หนึ่งไปเข้าหลักสิบ อ่ะ ต่อมาได้สองวิ่งสอง ออกสองศูนย์สองแล้วก็หกหกเข้าสองบน ร้อยหน่วย ถูก หนึ่งตุลาไปใช้สิบหกตุลาวิ่งสี่ ออกสี่สี่หกแล้วก็สี่สี่ถูกทั้งบนแล้วก็ทั้งล่าง นะคะ แต่รอบที่จะถึงนี้คือให้วิ่งแปดนี้สูตรนี้ได้วิ่งแปดนะ เรามาดูอีกสูตรหนึ่งนะคะทุกท่านนะสูตรหนึ่งก็ สูตรที่สองนะคะจะมาประกบกันสูตรวิ่งตัวเดียวเช่นกันนะคะอันนี้รอบนี้ได้วิ่งสี่แปดก็คือได้วิ่งแปดเข้าเจ็ดแปดสองหกเจ็ดเข้าแปดหลักสิบบน รอบต่อมาสิบหกสิงหาได้วิ่งแปดอีก เลขที่ออกก็คือสี่เจ็ดแปด เก้าหนึ่งเข้าแปดบนอีกนะคะ หนึ่งกันยานะคะได้วิ่งแปดอีก สามตัวบนของรางวัลที่หนึ่งเอาแปดหนึ่งสองสี่สี่หกแปดหนึ่งสองสี่หก แปดมาบนอีกหลักร้อย อ่าต่อมานะคะได้วิ่งศูนย์ออกสองศูนย์สองเข้าบนนะคะเข้าศูนย์บน หนึ่งตุลาได้วิ่งหกเลขที่ออกก็คือสี่สี่หกแล้วก็สี่สี่ ถูกหกบน อ่าต่อมานะคะสูตรรอบดีเดย์หนึ่งพฤศจิกาได้วิ่งสอง สูตรนี้ได้วิ่งสองนะทุกท่านอีกสูตรหนึ่งได้วิ่งแปดอ่ารู้เรามาดูกันสิคะเรามาดูกัน และสูตรนี้วิ่งหกได้วิ่ง หกแปดหนึ่งแล้วก็สองสี่เจ็ด ไม่ตรงกันอีกแล้วเนี่ยไม่ตรงกันทั้งสามงวดเลยหนึ่งสองเนี่ย งวดที่สามก็ไม่ตรงนะคะได้หกแปดหนึ่งสองสี่เจ็ด เรามาจับวางสิคะ อ่ะสูตรเอาสูตรวิ่งตัวเดียวมาดูสิ วิ่งบนล่างตัวเดียวได้แปดกับสอง รอบที่ผ่านมาสูตรนี้วิ่งสี่ชนสี่ชนสี่ สูตรนี้วิ่งหกชนหก สี่กับหกชนในชุดนี้ อ่ะ ที่ได้เลข ศูนย์กับสองอันนี้ถูกชนวิ่งสอง และสูตรนี้วิ่งอะไรคะสูตรนี้ได้วิ่งศูนย์ ก็มาสองศูนย์ ชนที่สองกับศูนย์นะคะเลขบน มาค่ะผสมกันดู ผลปรากฏว่ารอบนี้มันก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมนะได้หก ได้แปดได้หนึ่งได้สองได้สี่และได้เจ็ดนะคะ เท่ากับสูตรหนึ่งได้หกแปดหนึ่งอีกสูตรหนึ่งสองสี่เจ็ด ผลปรากฏว่าเลขวิ่งสองตัวนะคะบนล่างตัวอย่างละตัวนะได้แปดกับสอง ชนที่เลขแปดแล้วก็เลขสอง นี่คือตัวที่ชนนะคะ อ่ะทีนี้เราจะมาจับร้อยสิบหน่วยเหมือนรอบนี้ดู จะได้เลขอะไรจะเกิดอะไรขึ้นนะคะทุกท่านนะมาดูกัน ร้อยสิบหน่วย มาวางกัน ผลปรากฏว่าเลขวิ่งนี้ไม่ไม่ได้มาอะไรเลยนะเพราะว่าเขา มีสองสูตรก็คือได้แปดกับสองมาชนในชุดนี้แล้วนะคะ อ่ะมาดูกัน หก แปด หนึ่ง สอง สี่แล้วก็เจ็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก แปด หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด หก แปด หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด ส่วนเลขเจ็ดนี้เป็นเลขดับ หลักสิบบนนะคะทุกท่านนะเป็นเลขดับหลักสิบบนนะท่านไม่ ถ้าท่านเชื่อมั่นก็อย่าไปใช้นะคะก็คือเจ็ดหลักสิบบนคือโดนโดนตัดไปแล้วดับดับไปดับไปแล้วนะคะ ทีนี้ส่วนตัวที่ดับในสูตรของดิฉันคือเลขสี่ ดับทุกหลักคือสี่ นะ อ่าตอนนี้ของคุณพี่อริสายังไม่ทราบว่าตัวไหนที่ดับสนิทแต่ ที่แน่ๆคือเลขเจ็ดดับหลักสิบแล้วนะคะรอบนี้นะ ของดิฉันก็ได้สี่ท่านชอบเลขสี่จัดไปตามอัธยาศัยนะ ก็จะได้ตัวเลขเหลือประมาณนี้นะทุกท่านนะเหลือประมาณนี้ตัวเลขที่ได้เนาะ ในร้อยสิบหน่วยตัวที่ชนนะนะตัวที่ชนคือสองกับแปด อ่ะมีสองอ่ะมีแปดมีแปดมีแปดชนสองชนสองชนสอง นี่ค่ะ นี่คือบน อันนี้เป็นเลขบนนะแต่เป็นสูตรวิ่งบนล่างนะ เจ็ดกับสี่ แล้วทีนี้เรามาดูในส่วนเลขดับ ร้อยสิบหน่วยดูสิ ชุดดับร้อยสิบหน่วยนะคะทุกท่านนะมาดู ชนกับตัวไหนคะ หลักร้อยศูนย์สี่แปดเก้า สี่ชนดับดิฉันไปแล้ว แปดเก้าไม่มีอ่ะ เท่ากับเหลือแปดตัวเดียวนะเนี่ยถ้ามาชนเนี่ย ถ้ามาชนเหลือแปดตัวเดียวแต่ แต่บังเอิญนะทุกท่านนะ เลขหลักร้อยเรารอบนี้เป็นเลขคี่ ถ้าเลขคี่มานี่เจ็ดมาเลยนะเนี่ย นอกนั้นก็หนึ่งแต่หนึ่ง อ่าหนึ่งกับเจ็ด ถ้าเป็นเลขคี่นะ แต่ถ้าชนเด่นแปดตัวเดียว แปด กับสี่ในชุดนี้อ่าถ้าเป็นเลขคี่เลขคี่หลักร้อยก็คือเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วหลักสิบล่ะคะหลักสิบสองสามหกเจ็ด สองสามหกเจ็ดเจ็ดในหลักสิบคุณพี่อริสาบอกดับแล้วนะคะสำหรับหลักสิบดับ แต่ถ้าท่านใดชอบก็เอาไปใช้นะคะ อ่าถือว่าใช้น้อยเอาไปใช้น้อยก็แล้วกัน สองสามหกเจ็ด มีเลขหก มีเลขเจ็ดเออ ชนก็มาชนในตัวดับเนาะ หกกับเจ็ดค่ะชนที่หกกับเจ็ด ค่ะ ชุดนี้ชนหกกับเจ็ด อ่ะชุดหลักหน่วยส่วนหลักหน่วยนะ อันนี้ไม่มีศูนย์เลย ศูนย์ห้าแปดเก้า ศูนย์ห้าแปดเก้าศูนย์ห้าแปด ชนแปดตัวเดียวนี่ ศูนย์ห้าแปดเก้าไม่มีไม่มีห้าไม่มีห้าไม่มีศูนย์ ไม่มีเก้ามีแต่แปดตัวเดียว อาดิฉันจะขีดให้ดูเลย ชนนี่ ชนแปดหน่วยศูนย์ศูนย์ห้าแปดเก้า ส่วนอันนี้ก็จะมีเลขหก ที่ชนนะ อ่าเลขเจ็ดนะที่ชน แปดไม่มีหนึ่งไม่มีสองมี สี่ไม่มีเท่ากับชน เออ เลขหก เลขสองแล้วก็เลขเจ็ดนะคะ หก โอเค อ่ามาดูหลักหน่วยชนที่เลขแปดตัวเดียวศูนย์ไม่มี ห้าไม่มี แปดมี เก้าไม่มีป๊าด เอาแล้วจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูผลงานที่จะออกในงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะคะทุกท่านนะ อันนี้บนล่างนะ เด่นบนล่างนะคะ เอามาจับคู่งวดที่ผ่านมาก็ไม่มีใครเชื่อเนาะ กลายเป็นเข้าเฉยเลย อันนี้คือสูตรเด่นบนล่าง สองตัวก็เน้นไป แต่เลขสี่ตัวเนี้ยลงล่างได้นะ อ่า เป็นล่างได้นะ ในสองตัวนี้ให้ให้ซื้อเลขล่างไป อ่า แต่ถ้าเป็นเลขบนก็ซื้อน้อยๆเอา เพราะว่ามันเป็นเลข ดับขาดของช่องดิฉันนะคะทุกท่านนะ แต่เจ็ดเป็นเลขดับหลักสิบล่าง อ่า ดับหลักสิบบนค่ะ เลขเจ็ดดับหลักสิบบนนะคะ นอกนั้นก็ ซื้อไปทั้งบนทั้งล่างได้เลยในสองตัวนะคะ อ่ะขอให้โชคดีนะคะทุกท่าน ขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง อ่ะถ้าเป็นหลักสิบก็คือเลขหกเลขสองและเลขเจ็ด หกสองเจ็ด อ่ะถ้าเกิดว่า หลักสิบคือเลขสองก็จะเป็นชุดนี้ หลักสิบเป็นเลขหกก็จะเป็นชุดนี้ ส่วนเลขเจ็ดนี้ไม่ไม่ฝันนะคะ เพราะว่า ไปชนเลขดับหลักสิบของคุณพี่อริสาไปแล้วนะคะ ไม่เชื่อก็ไม่ได้ ท่านใดเชื่อก็เอาไปใช้ ถ้าท่านไม่เชื่อเอาไปใช้ ถ้าท่านใดเชื่อก็ซื้อน้อยๆเอานะคะ เลขเจ็ดหลักสิบ อ่ะส่วนหลักหน่วยก็คือเลขแปดตัวเดียวเลยนะที่ชนเนี่ย หน่วยบนนะ ศูนย์ก็ไม่มีห้าก็ไม่มี มีแต่แปดแล้วก็เก้าก็ไม่มีนะคะ มีแปดตัวเดียวโดดๆ จะมาไม่มาไม่มีใครทราบนะ อ่ะ ประมาณนี้ แคปไว้ดู แคปไว้ใช้บนล่างนะคะ วิ่งบนล่าง ให้ทุกท่านเอาสองตัวจับแล้วก็ไปลงล่างได้ด้วย โชคดีนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้รอบนี้ สวัสดีค่ะ